สวัสดีครับวันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหากรณีว่าถ้าหากว่าเราอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่สมัครใช้งานแอปพลิเคชัน Mymo นะครับซึ่งเป็น internet banking ของธนาคารออมสินนะครับเราจะสามารถทำด้วยยังไงบ้างซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปแก้ไขปัญหากรณีว่าเพื่อนบางท่านนะครับบางทีเราอาจจะได้เบอร์สวยมานะครับแล้วเราก็ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้สำหรับการใช้กับแอปธนาคารนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลบ้างนะครับหรือบางทีเราชอบในเบอร์นี้นะครับไปซื้อมานะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่สวยนะครับผมการที่เราจะทำการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับเมื่อเราได้สมัครบริการแอปพลิเคชัน Mymo ของธนาคารออมสินแล้วนะครับการที่เราจะเปลี่ยนเบอร์เราจะต้องวิธีการในการทำคือเราจะต้องใช้ เอกสารดังนี้นะครับอย่างแรกก็คือว่าสมุดคู่ฝากนั่นเองครับของธนาคารออมสินนะครับอย่างที่2นะครับต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับอย่างที่3ก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับซึ่งได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วและต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะต้องไปติดต่อที่ธนาคารออมสินนะครับสาขาใดก็ได้นะครับผมเพื่อให้เขาทำการลงทะเบียนให้เราใหม่นะครับผมถ้าเราไม่ไปที่ธนาคารนะครับเราจะไม่สามารถที่จะทำการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ได้ไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเบอร์โทรเดิมนะที่เราได้ทำการสมัครกับแอปพลิเคชัน Mymo เนี่ยได้ทำการผูกกับบัญชีนั้นไว้แล้วนะครับและเป็นการสมัครใช้บริการจากเบอร์นั้น หากต้องการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยเราจะต้องเอาเบอร์ใหม่เพื่อไปทำการอัปเดตระบบนั่นเองนะครับซึ่งการกระทำในการอัปเดตระบบจะต้องกระทำการโดยเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินเพียงเท่านั้นนะครับไม่สามารถกระทำผ่านตู้ ATM หรือจากอินเทอร์เน็ตหรือจากแอปพลิเคชันของ Mymo ได้นะครับ ครับในการติดต่อกับธนาคารนะครับนอกจาก เอกสารแล้วก็หลักฐานในการที่ต้องเตรียมไปที่ธนาคารแล้วนะครับผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะครับเมื่อเราไปติดต่อที่ธนาคารเนี่ยมือถือของเรานะครับควรจะเตรียมความพร้อมไว้อย่างนึงนะครับก็คืออาจจะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mymo ทิ้งไว้นะครับและหลังจากนั้นเมื่อไปที่ธนาคารนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการลงทะเบียนเบอร์ใหม่นะครับหรืออัปเดตเบอร์ใหม่ให้เราแล้วนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ทำการ สมัครใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นเมื่อเราเดินออกจากธนาคารมานะครับแอปพลิเคชัน Mymo ก็พร้อมใช้งานนะครับเพราะเราได้ให้พนักงานเขาได้ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงได้คำตอบแล้วนะครับว่าสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แอปพลิเคชัน Mymo จะทำได้เช่นไรนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อแพร่ข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ